เป็นอะไรที่เปิดโลกใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะ เสียงของเราทำอะไรได้บ้าง แต่พอมาเรียนกับครูหน่อยอะค่ะทำให้เราได้รับความรู้ใหม่ๆ แบบไม่กักความรู้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ เป็นลูกศิษย์ครูหน่อย iVoice สามสิบเก้า ค่ะ ก็เห็นพี่ที่รู้จักนะคะได้มาเรียนการลงเสียงพากย์เสียง แล้วก็การเป็น Announcer กับทางครูหน่อยค่ะ แล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมากค่ะ ก็เลยติดตามมาเรียนค่ะ เป็นอะไรที่เปิดโลกใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะ เสียงของเราทำอะไรได้บ้าง แต่พอมาเรียนกับครูหน่อยอะค่ะทำให้เราได้รับความรู้ใหม่ๆ ได้รู้จักวงการการใช้เสียง แล้วก็งานต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ มี speaker ที่เก่งๆ เป็นมืออาชีพหลายๆคนมาให้ความรู้ค่ะ ครูหน่อยก็มีทั้งตัวอย่างนะคะ แล้วก็เทคนิคมากมายมาสอนค่ะ แบบไม่กักความรู้เลยค่ะ สนุกมากๆเลย แล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดเป็นอาชีพใหม่ๆในอนาคตได้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีความสนใจในอาชีพที่ใช้เกี่ยวกับเสียงนะคะ หรืออยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้มาเรียนกับครูหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นคลาสที่อัดแน่นเต็มไปด้วยความรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณน้ำพร้อมรับงานหรือยังคะ
พร้อมรับแน่นอนค่ะ